สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นอะไหล่ รถรุ่น Ae หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หน้าหนูตูดเป็ดนะคะ บางชิ้นก็ใส่ Ae หนึ่งหนึ่งสอง ไฮทอล์กได้นะ มีเฉพาะบางชิ้นเท่านั้นนะคะ ไฟหน้าเดิม ชุดละ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ฟรีส่งเอกชน ส่วนไฟท้ายเดิม เป็นงาน Depo นะ ไฟหน้าไฟท้ายนำเข้าจากไต้หวัน ไฟท้ายเดิมอยู่ที่คู่ละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ฟรีส่งเหมือนกันนะคะ ฟรีส่งเอกชน กันสาดเป็นงานอะคริลิกนะคะ ชุดละ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ กันสาด ยางขอบกระจกหน้าชุบโครเมียม เส้นละ แปดร้อยแปดสิบ ฟรีส่ง ยางขอบกระจกหน้าหลังสีดำ เส้นละ หกร้อย นะคะ หน้า หกร้อย หลัง หกร้อย นะคะ สีดำ ยางฝากระโปรงท้ายนะคะ เส้นละ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ นำเข้าจากไต้หวันเหมือนกันนะคะ พลาสติกในซุ้มล้อหน้า คู่ละ หนึ่งพันห้าสิบ บาท อ่ะอ่ะ เก้าร้อย สี่สิบเก้า บาทนะคะ ขอโทษนะคะเมื่อกี้ พลาสติกในซุ้มล้อหน้าคู่ละ เก้าร้อยสี่สิบเก้า บาท แผ่นใต้เครื่องคู่ละ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะคะ นำเข้าจากไต้หวัน สนใจโทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ สี่ เก้า หก หนึ่ง นะคะ ร้านเราไม่มีเก็บเงินปลายทางและไม่ก็ไม่ได้เปิดขายหน้าร้านนะคะ เน้นขายออนไลน์นะคะ